เข้าครัวกับเจ๊กุ้งกันค่ะ วันนี้ว่าด้วยเรื่องมันหวานญี่ปุ่นค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอย2ค่ะ กลับมาพบกับเจ๊กุ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้ว่าด้วยเรื่องของมันญี่ปุ่นค่ะ มันหวานนี่แหละค่ะนะคะ ทั้งสีเหลืองสีม่วงนะคะ ใครเป็นคอมันหวานญี่ปุ่นห้ามพลาดห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ วันนี้นะคะมีวิธีการเก็บนะคะ เก็บยังไงเนาะให้อยู่กับเราได้นานๆนะคะ ไม่ต้องออกไปนอกบ้านบ่อยๆนะคะ แล้วก็วิธีการต้มแบบง่ายๆ ที่สำคัญง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ เดี๋ยวตามเจ๊กุ้งเข้าครัวกันดีกว่าค่ะ วิธีการต้มมันนะคะ และวิธีการเก็บมันค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะคะ ก่อนรับชมฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ ให้สังเกตดูนะคะ ถ้าเป็นทรงยาวๆนะคะ ก็จะเป็นมันหวานสีเหลืองค่ะ ส่วนทรงกลมๆนะคะ ก็คือสีม่วงนั่นเองค่ะ ถ้าเราซื้อมานะคะ อันที่เรายังไม่ทานนะคะ ให้ห่อกระดาษไว้ก่อนค่ะ แล้ววางไว้ในที่โปร่งนะคะ อย่าโดนแสงเด็ดขาดเลยค่ะ เราจะล้างเฉพาะส่วนที่เราจะทานเท่านั้นนะคะ ถ้ายังไม่ทานอย่าให้โดนน้ำเด็ดขาดค่ะ ล้างด้วยแปรงตามภาพเลยนะคะ ล้างให้สะอาดด้วยแปรงค่ะ ผ่านน้ำไหลแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราล้างมันหวานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นำมันหวานของเรานี่แหละค่ะ ไปแช่ในน้ำนะคะ 30 นาทีเลยค่ะ ไม่ว่าเราจะเลือกนำมันหวานญี่ปุ่นนะคะ ไปอบไปนึ่งหรือไปต้มนะคะ เราควรนำเขาไปแช่ก่อนครึ่งชั่วโมงนะคะ หลังจากแช่เป็นที่เรียบร้อยนะคะ เอาน้องมันหวานเนี่ยค่ะขึ้นมาได้เลยค่ะ วันนี้ขออนุญาตเป็นต้มนะคะ เดี๋ยวมีเทคนิคการต้มแบบง่ายๆ แล้วก็อร่อยด้วยล่ะค่ะ ให้ต้มที่ไฟแรงนะคะ 10 นาทีก่อนเลยค่ะ หลังจากผ่านไป 10 นาทีนะคะ ให้เราเติมเกลือเล็กน้อยค่ะ ขอบอกว่าเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ เทคนิคการต้มมันหวานให้อร่อยนุ่มนวลเลยค่ะ หลังจากผ่านไป 10 นาทีนะคะ ให้เบาไฟลงได้เลยค่ะ ต้มต่ออีก 25 นาทีนะคะ เราจะใช้ส้อมจิ้มนะคะ เพื่อเช็คดูนะคะว่ามันของเราสุกหรือยังค่ะ หลังจากต้มเป็นที่เรียบร้อยนะคะ พักให้เย็นได้เลยค่ะ น้ำใส่กล่องพลาสติกนะคะ แช่ช่องฟิตสามารถเก็บได้ 10-12 เดือนเลยล่ะค่ะ รับรองว่ามีมันหวานทานทั้งปีแน่นอนค่ะ วิธีนี้นะคะจะทำให้เรามีมันหวานทานทั้งปีแน่นอนค่ะ เวลาเราจะทานมันหวานของเรานะคะ ก็ไม่ยุ่งยากค่ะ เพียงนำออกจากช่องฟิตนะคะ แล้วก็นำเข้าไมโครเวฟตามภาพนี้ได้เลยค่ะ เข้าไมโครเวฟ 3-4 นาทีนะคะ หลังจากออกจากช่องฟิตเราก็มีมันหวานร้อนๆหอมๆทานแล้วล่ะค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ ลองดูนะคะเจ๊กุ้งลองแล้วค่ะ ได้ผลเป็นที่พอใจเลยล่ะค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ